สวัสดีค่ะมื้อนี้ป้าเดือนมาถ่าย บรรยากาศข้างนอกให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะแถวเสาธงคือเก่าหั่นน่ะ ทางพุ่นดอกคูณขาวเนาะค่ะเนาะ ไปสิร่วงโรยราเนาะ อันหม้อแปลงระเบิดดังตุ้มบัดนึง ข้างในก็เลยร้อนป้าเดือนก็เลยย่างออกมาข้างนอก ย่างออกมาข้างนอกพอได้ คลายร้อนจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ หม้อแปลงระเบิดแฮงแฮง เพิ่นสิซ่อมแล้วยามใดบุแล้ว ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณเทิงเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า กดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าเดือนก็ขอบคุณหลายๆให้กินบ่บกจกบ่ลง เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าสุขภาพแข็งแรงสุขคนเด้อค่ะเด้อ อันตึกเขียวๆอันเห็นอยู่พุ่นมันตึกกระทรวงการคลังเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนมายืนเบิ่งอยู่ นี่อยู่ใกล้ๆป้ายเขาเจ้าหาเสียงเบิ่งดู ป้าเดือนสิเบิ่งป้ายเขาเจ้าหาเสียงเนาะค่ะเนาะ เดือนอยู่ มุมของ เสาธง ป้าเดือนสิย่างข้ามไปเบิ่งทางพุ่นเนาะ ฝนหัวตะตกเซาน้ำขัง น้ำขังทางอยู่ฝนตกแห้งแห้ง ฟ้าแจ้งจ่างป่างเลยเพราะฝนตกมาออกไปทางพูนแม่นนั่น เส้นพระราม6เด้อค่ะเด้อ ออกไปทางพุ่น ออกไปหาถนนใหญ่พุ่น เส้นพระราม6เนาะป้าเดือนสิมายืน ป้าเดือนสิให้เบิ่ง พุ่น ดอกไม้เขาเจ้าปลูกดอกไม้งามงาม เข้ามาปากซอยก็บ่ไกลปานใดเนาะค่ะเนาะเข้ามาพุ่นก็มีป้อมตำรวจมี ฝั่งทางพุ่นก็ทางด่วน ป้าเดือนก็เลยถ่ายวิดีโอให้เบิ่งอีก เบิ่งจนนั่นสิจำได้แล้วเนาะค่ะเนาะ จักสิไปทางใดก็ป้าเดือนก็เดินมาถ่ายตามหมู่นี้ล่ะให้เบิ่ง อันนี้บ้านเขาเจ้ามีดอกคูณ ป้าเดือนว่าสิไปเบิ่งอยู่ว่ามีหมากคูณสีขาวอีกจักหน่อยไปมีคนเอาไปไปน้อเนาะ มื้อนั้นป้าเดือนไปเห็นอยู่สองอัน บ่ฮู้ว่าคนเอาไปยังเนาะป้าเดือนไปเบิ่งใหม่อีกกันนะ เส้นทางพี่ออกไปพู้นก็ออกไปพู้นได้เด้โรงเรียนสามเสนพู้น ออกไปได้เบิดคุหม้องเนาะค่ะเนาะ ทางพี่ก็ออกไปได้ เส้นทางออกไปได้เบิดซุทางเพราะว่ามันนั่น ป้าเดือนมายืนอยู่ ใกล้ๆวงเวียนออกไปทางพี่ก็ตลาดนัดกระทรวงการคลังก็ออกไปพุ่นทะลุถนนใหญ่คือกันเนาะค่ะเนาะ ออกไปได้หลายทาง ป้าเดือนสิย่างไปเบิ่งจักหน่อยก่อน ว่าเขาเจ้าเอา หมากคูณไปมื้อนั้นป้าเดือนเห็นหลายเติบอยู่ หน่วยยาวขนาดอยู่ งามข้างทางมาเนาะ อันนั้นติดหน้าบ้านเขาเจ้าก็มีอันดอกคูณสีขาวคือกัน มันมีสามต้นทั้งหมด โอ้ย ลมมาดอกคูณใกล้สิวายแล้วเนาะค่ะเนาะ ใกล้สิวายแล้ว ดอกคูณสีขาวใกล้สิวายเบิดแล้ว มาบัดนี้ใกล้สิวายแล้วเบิ่ง ลมพัดฝนตกหล่นเต็มเลย เต็มคักเต็มแน่ อันนี้ก็เต็มเนาะค่ะเนาะ เต็มรถเขาเจ้าเลย มื้อนั้นป้าเดือนมาเห็นอยู่สองหน่วยอยู่ซื่อใดเนาะ ป้าเดือนว่า ป้าเดือนได้ถ่ายเอาอยู่ ป้าเดือนเห็นอยู่สองหน่วยอยู่ซื่อใดเนาะ มันเขาเจ้าเอาไปแล้วเนาะ เนาะ ค่ำแล้วบ่ได้สิแล้วง่ายบุ อันนี้กำแพงเขาเจ้าเฮ็ด กำแพงหน้าหนา ดอกคูณสีขาวบางลงแน่แล้วเนาะค่ะเนาะ โอ้ ผุ้นยังๆ อยู่ เฮ็ดได้ค่อยสิเอาได้เนาะ บัดนี้เนาะ คืออยู่สูงแท้เนาะ เดือนต้องสิหาไม้มาสอยเอาแล้วนี่ ย้านคนมาเอาก่อน โอ้ย โอ้ย ตกร่อง พู้น หน่วยมันยาวขนาดอยู่พุ้นน่ะ หน่วยยาวหลายหน่วยอยู่ อีกหน่วยหนึ่งนั่นจักแก่หรือบ่แก่ แต่ว่ายาวคัก ยาวหลายอยู่ มื้ออื่นป้าเดือนสิเอาไม้มาสอยเอาหน่วยมันกันนะ มันจะค่อยสิทันเขาเจ้าเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าแก่มาก็มีแต่คนเอาไป นั่นหน่วยแก่มัน มีอยู่สองหน่วย มื้อ ป้าเดือนสิหาไม้สาวมาแง่เอาดอก มาสอยเอาเนาะค่ะเนาะ ไม้สาวมาสอยเอา สอยต้น สอยเอาหมากคูณ ทรงสิเป็นหมากดกเติบอยู่ดอก มันใกล้สิวายแล้วเนาะค่ะเนาะ เนาะ ใกล้สิวายเบิดแล้ว อันนี้มันเป็นจั่งซี้ เวลามันบานออกมามันสีขาวเด้ เพราะว่าก่อนมันสิเป็นจั่งซี้ แต่กี้บ่เป็นจั่งซี้เด้ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ดอกคูณนั่นสีเหลือง สงสัยผสมเกสรกันแน่น่ะ นี่พอมันบานออกมาสีขาวเบิด สีขาวเป็นพวงเบิด พวงงามคือหยังนี่ ป้าเดือนสิให้เบิ่ง ซุมมันบาน มันร่วงโรยใกล้สิเบิดแล้วเนาะค่ะเนาะ โอ้ ร่วงโรยใกล้สิเบิดแล้ว โอ้หมากคูนหลายอยู่ตัวนี้ หมากน้อยหลายหลาย นี่ดอกมันร่วงใกล้สิเบิดแล้ว ร่วงใกล้เบิดแล้วเนาะค่ะเนาะ ดอกขาวขาว ดอกคูนสีขาว เดี๋ยวป้าเดือนสิไปหา เกี่ยมไม้ไว้มาสอยก่อนมื้ออื่น มาสอยเอาหมากมันพูน ย่างเข้าบ้านนั้น ค่ำแล้ว นี่ตึกคฤหาสน์เนาะค่ะเนาะ เขาเจ้ามาตัดต้นไม้เตียนลืมเลย ดอกเข็มถือฝนกำลังงาม มีแต่ตึกสูงๆ พุ่นออกไปทางพุ่นกันนั่นเบิ่งดอกไม้งามๆเขาเจ้าปลูกไว้ ข้างเรือนเขาเจ้าดอกงามงาม ดอกไม้หลายๆ เรือนเขาเจ้าปลูกดอกไม้ไว้พุ่นเทิง ระเบียงก็ปลูก หม้อแปลงมันระเบิด ป้าเดือนก็เลยบ่มีไฟฟ้า ออกเจ้านายป้าเดือนก็ย่างไว้เส้นพุ่นป้าเดือนก็เลยย่างมาถ่ายคลิปเส้นพีเนาะค่ะเนาะ ไปคนละหม่อง เพราะว่า ช่วงนี้ ป้าเดือนสิพาย่างไปซอยพูน จั่งค่อยสิเข้าบ้านเนาะค่ะเนาะ สิให้เบิ่งบรรยากาศนำกันย่างไปพุ่นแล้วป้าเดือนสิโค้งออกพูนให้เบิ่ง คันบ่มืดก่อน แต่ละซอยแต่ละซอกเขาเจ้า ติด ป้ายหาเสียงเบิดเนาะค่ะเนาะ อันนี้อีกซอยหนึ่งซอยนี้ก็ย่างไปพูนก็ไปทะลุพุ่นคือกันเด้อค่ะ ทะลุหม่อง นก ซอยออกไปพุ่นก็ย่างไปทะลุพุ่นคือกันเนาะค่ะเนาะ รถถังรถขยะมาแล้ว อ๋อไป รถขยะมาแล้ว น้ำขัง น้ำขังทาง อันทางรถเลี้ยวไปพุ่นกันไปถนนใหญ่ถนนพระราม6คือกันเด้อค่ะ บ้านนี้ อันซอยกว้างแล้วก็ทะลุปูโป่งไปเบิดซุหม่องออกไปทางไหนก็ได้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือกัน อันนี้ซอยนี้ก็ออกไปพู้นทะลุไปพุ่น อันนั้นรถเขาเจ้ามาเฮ็ดอิหยังน้อนี่เนาะ รถเขาเจ้ามาเฮ็ดอิหยังเนาะ เบิ่งท้องฟ้า รถเขาเจ้ามาเฮ็ดหยังเนาะคือมีคนคือมี ชุดหมอชุดพยาบาลเนาะมาเอาคนไข้บ่ ใส่เพิ่นมาอยู่นี่ก็ป้ายหาเสียง มีแต่ป้ายหาเสียงเต็มอยู่แต่ในหมู่บ้านมีผู้ เสาไฟเด้อค่ะเด้อ มีทุกเสาไฟ อันนั้นแม่นอิหยังน้อนี่เนาะ เขาเจ้ามาเนาะ ไฟแวบๆอยู่พุ่นเขาเจ้า มาหยังบ่ เบิ่งขี้ฟ้าบ่เดินให้เบิ่งท้องฟ้ามืดอึมครึมอยู่ เบิ่งดอกไม้งามงาม ดอกไม้ถูกฝนงามคักงามแน่ ป้าเดือนก็สิจบคลิปอยู่ดอกไม้นี่แล้วเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆมากดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าเดือนก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเนาะค่ะเนาะ ให้กินบ่บกจกบ่ลง ให้เจริญก้าวหน้า สุขภาพแข็งแรงทุกคนเด้อค่ะเด้อ ดอกไม้งามงาม ดอกอัน เฟื่องฟ้าเนาะบ้านเฮาเอิ้นดอกกระดาษคันดอกขาวๆที่บ้านเฮาเอิ้นดอกกระดาษ ป้าเดือนก็สิจบคลิปให้เบิ่งงามๆตอนนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ